สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวิปครีมคาราเมลนะคะ โดยใช้วิปครีมผงของดีมี่นะคะ เราจะใช้ผงวิปครีม 150 กรัมค่ะ แล้วก็เราจะใช้น้ำเย็นจัดนะคะ 300 กรัม หรือจะใช้นมหรือน้ำก็ได้นะคะ หรือผสมกันก็ได้อย่างละครึ่งนะคะ ให้ได้ 300 กรัมค่ะ แล้วเราก็มาแต่งกลิ่นด้วยซอสคาราเมลนะคะ ที่ร้านจะใช้เป็นซอสคาราเมลค่ะ จะให้ความหวานนิดนึง แล้วก็จะให้กลิ่นของคาราเมลหอมๆด้วยนะคะ ใช้ประมาณ 50-60 กรัมนะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็มาคนใช้หัวตะกร้อนะคะ คนให้เข้ากันนิดนึง เวลาไปตีจะได้ไม่ฟุ้งเนาะใช้สปีดสูงสุดนะคะ ตีประมาณ 5 นาที พอครบ 2 นาทีเราก็เอามาปาดอ่างก่อนนะ ปาดอ่างก่อนค่ะ เพื่อจะให้มันเข้ากันเนาะแล้วก็ตีต่ออีก 3 นาทีค่ะ พอได้แล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ วิปครีมที่ได้นะคะ ข้นๆประมาณนี้ แล้วเราก็มาใส่ถุงบีบนะคะ ไซส์ L จะได้ประมาณ 2 ถุงพอดีเลย เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ถ้าสนใจก็กด Subscribe กดถูกใจให้กุ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันหน้าจะทำคลิปมาใหม่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ